ตลอดเวลา ของชีวิตเป็นยังอยู่นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เป็นยังอยู่ จากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติธรรมดา ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด นำมาพัฒนาปรับปรุง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดเป็นชาวศิวิไล เป็นประเทศชาวศิวิไลเป็นยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร โดยตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทำงานทำหน้าที่ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด เกิดเป็น บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ การรุกเข้ามาของ ธรรมโลภโกรธหลง เป็นโอกาสให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนา ธรรมทั้งหมดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นการสร้างเวลาของธรรมโลภโกรธหลง ที่แต่ละท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรได้รับรู้ เป็นกระแสธรรมโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียนอยู่ในตัว ของแต่ละท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมแต่ละหน่วยธรรมโลภโกรธหลง ดึงดูด ซึ่งกันและกัน กับธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในแต่ละท่อธารธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ทำให้แต่ละท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร รับรู้ ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดขึ้น เป็นโอกาส ให้แต่ละท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้รุกเข้าถึง ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศนี้ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมโลภโกรธหลง เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างสมบูรณ์เป็นปกติตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ ที่เกิดจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมากขึ้นเรื่อยๆไม่ซ้ำธรรม เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับ แคบ รวบรวมสมบัติ ที่ได้จาก ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ได้เพิ่มมากขึ้น ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่เพิ่มมากขึ้นที่เป็นอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสในการเกิด ชาวศิวิไล เกิดประเทศชาวศิวิไลเกิดยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ธรรมทั้งหมด ล้วนมีประโยชน์ จากเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ เมื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างสมบูรณ์ เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมาก ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเป็นปกติ จากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ของการดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ ท่ามกลาง การรุก ของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นปกติ ที่ธรรมทั้งหมด ต้องดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ ต้องสร้างที่สุดแห่งธรรมนั้นๆ เพื่อความมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย โอกาสนี้จึงเป็นโอกาสให้ทำ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ครอบคลุม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อรักษา ตัวตนที่แท้จริง ซึ่งเป็นเครื่องจักร เป็นพลังงานละเอียด ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ด้วยการนึกคิดรับรู้ จดจ่อณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริง เป็นปกติ ตลอดเวลาไม่คลาดเคลื่อน ไม่ถูกล่อลวง ให้ไปทำอย่างอื่น ในสิ่งที่ทำโลภโกรธหลง ได้สร้างเวลา สร้างองค์ประกอบ เพื่อหลอกลวงให้หลุดออกจากการค้น เข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริง ของเรา เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ไม่ให้ถูกหลอกลวง ปิดบังบิดเบือน สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการจากธรรมโลภโกรธหลง ที่ไม่ให้เรา ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ให้เราหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ความเป็นอย่างอยู่ ของเราที่เป็นปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ปล่อยไปตามกระแสธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ คือการ ละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หาโอกาส จากการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงในท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากโครงสร้างกทมขอ ให้เป็นโครงสร้างกัลยาณมิตร เป็นโครงสร้างของ ชาวศิวิไล ประเทศชาวศิวิไลยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ครอบคลุมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรตลอดไป ด้วยการสังเกตอย่างละเอียด เข้าสู่สภาวะปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ได้ประโยชน์จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด เป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดไป